สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้ได้จัดทำขึ้นเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งจะเป็นการพูดถึงดาวเกตุที่โคจรมาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันกับดาวเสาร์ในเรือนราศีกุมในระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ซึ่งจะส่งผลและมีอิทธิพลกับชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีอย่างไรบ้างนั้นเราก็จะมาขยายความในเรื่องของดาวเกตุมากุมกันกับดาวเสาร์เพื่อเป็นการปูพื้นของดวงดาวและทำความเข้าใจในความหมายของดาวเกตุที่มากุมกับดาวเสาร์ดาวเสาร์ในทางด้านโหราศาสตร์ก็ใช้ความหมายในการทำนายในเรื่องของโทษทุกข์การให้โทษการให้ทุกข์การเนิ่นช้าการเนิ่นนานถ้าดาวเสาร์ไปสถิตในเรือนราศีใด ก็จะส่งผลเสียให้แก่ราศีนั้นตามความหมายที่กล่าวมาข้างต้นและดาวเกตุก็มีความหมายถึงการสนับสนุนส่งเสริมเร่งเร้าเมื่อดาวเกตุไปร่วมเรือนในราศีใดก็จะไปส่งเสริมสนับสนุนเร่งเร้าในภพนั้นเรือนนั้นและดาวนั้นซึ่งมีทั้งผลในด้านลบและด้านบวกไปตามคุณสมบัติของเรือนนั้นภพนั้นและดาวนั้นๆด้วยเมื่อดาวเกตุมาร่วมเรือนกับดาวเสาร์ก็จะส่งผลให้ดาวเสาร์ได้มีกำลังแรงมากขึ้นส่งผลได้รวดเร็วมากขึ้นแต่ที่มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อดาวเกตุมาร่วมเรือนกับดาวเสาร์มักจะส่งผลในด้านดีด้านบวกมากกว่าด้านลบขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพดังนี้เช่นถ้าเราเปรียบดาวเสาร์เป็นการโดยสารในรถไฟสมัยเก่าเมื่อมีดาวเกตุมาร่วมเรือนก็จะกลายเป็นการโดยสารโดยใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงประมาณนี้เราก็มาสรุปรวมความได้ว่าเมื่อดาวเกตุมากุมกับดาวเสาร์ในเรือนชะตาใดก็จะส่งผลให้เรือนชะตานั้นมีการขยายขอบเขตมากขึ้นให้ผลมากขึ้นรวดเร็วขึ้นชัดเจนขึ้นและสำเร็จเร็วขึ้นทีนี้เราก็จะมากล่าวถึงลัคนาทั้ง 12 ราศีว่าจะได้รับผลอย่างไรบ้างก็มาดูกันครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไปไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้สติดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าท่านดูแล้วชอบใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปได้เลยครับและโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพด้วยนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับท่านชาวลัคนาราศีมังกร หรือท่านชาวราศีมังกร หรือผู้เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ก็ดูเป็นแนวโน้มแนวทางได้เช่นกันครับ จากการที่ดาวเกตุโคจรมาร่วมเรือนกับดาวเสาร์ในราศีกุม อันเป็นภพกดุมภะหมายถึงสถานภาพด้านการเงิน ทรัพย์สิน หลักทรัพย์ต่างๆ อีกทั้งยังมีดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเรือนไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน 2567 อันเป็นภพปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวาร ลูกน้องลูกจ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ สิ่งที่ได้มาใหม่ เราก็จะมาวิเคราะห์วินิจฉัยในการโคจรของดวงดาวทั้ง3ดวงนี้ว่า ท่านชาวราศีมังกรจากที่เคยมีความเครียด ความกดดันในเรื่องการเงิน เรื่องรายได้ รู้สึกว่ามันช็อต มันเฟล มันสะดุด เงินขาดบัญชี เป็นหนี้อีลุงตุงนาง ถูกทวงถามจากเจ้าหนี้ต่างๆนานา จากนี้ไปในเรื่องการเงินจะคลี่คลาย มีทางออก มีทางแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการได้มาทั้งทางตรงทางอ้อม ว่าง่ายๆก็คือ มีเงินมีรายได้เข้ามาได้หลายช่องทาง ที่คิดว่าไม่ได้ก็จะได้ ลูกหนี้ที่เคยติดหนี้ยืมตังก็จะนำหนี้มาชำระ ทั้งนี้ก็เนื่องด้วยท่านมีดาวพฤหัสบดีส่งผลให้คุณ เพราะดาวพฤหัสบดีทำมุมตรีโกณกับท่านชาวราศีมังกร จึงทำให้เรื่องเครียดทางการเงินของท่านดูดีขึ้นมาทันทีบวกกับดาวเกตุมารวมเรือนกับดาวเสาร์ที่ภพการเงินของท่าน จึงมีผลให้เรื่องการเงินของท่านที่ติดขัดหายไป อะไรที่เชื่องช้าเนิ่นนานก็จะเร็วขึ้น แก้ปัญหาแบบจบไวแก้ได้รวดเร็ว และปี 2567 นี้ก็เป็นปีมะโรง ปีมังกร ก็ยิ่งทำให้ดวงชะตาของท่านโดดเด่นเปรียบดังมังกรทองกันเลยทีเดียว